จริงๆแล้วธีมหลักของปีนี้เป็นหุ้น turnaround ทั้งคู่นะ แต่โอเคเอาวัดวัดกันใครเด่นเนี่ยอาจจะเฉือนกันปลายจมูกเท่านั้นเองไม่ได้ห่างไม่ได้ห่างกันเป็นช่วงตัวขนาดนั้นปีนี้เป็นปีที่ผมทำกำไรของทั้งสองบริษัทเนี่ยเติบโตในอัตราที่เท่ากันเลย
ขอมุมมอง OR ปิดท้ายหน่อยครับอาจารย์เอกครับนะฮะ โออาร์
แหมเดี๋ยว โออาร์ เดี๋ยว โอ อาร์ จะเสียใจจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วธีมหลักของปีนี้เป็นหุ้น turnaround ทั้งคู่นะ แต่โอเคเอาวัดวัดกันใครเด่นเนี่ยอาจจะเฉือนกันปลายจมูกเท่านั้นเองไม่ได้ห่างไม่ได้ห่างกันเป็นช่วงตัวขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเอาตัวเดียวเนี่ยก็เลือก พี ที จี แต่ถามว่าจริงๆแล้วธีมในการประเมินผลประกอบการนะครับอ่า key factor หลักๆในการที่จะเป็นหุ้น turnaround เนี่ยจริงๆแล้วทั้งสองบริษัทคล้ายกันเลยนะครับก็คือเรื่องของการฟื้นตัวของค่าการตลาดปีแล้วโดน cap ไว้เกือบทั้งปีนะครับปีนี้ต้นปีมาก็เขาผ่อนคลายแล้วนะครับเพราะนั้นค่าการตลาดที่ถูกกดลงไปเนี่ยก็อย่างน้อยก็กลับมาสู่ normal level นะครับมีเรื่องของการเปิดเมืองเปิดประเทศด้วยนะครับกิจกรรมด้านเศรษฐกิจในประเทศกลับมาคึกคักมากกว่าปีที่แล้วนะครับก็เป็นเรื่องของการกระตุ้นยอดขายด้วยเช่นกัน โอ อาร์ ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าในแง่ของไตรมาสสองเนี่ยเราอาจจะเห็นกำไรที่ที่แฟลตหน่อยเท่านั้นเองนะครับของของตัวของ โอ อาร์ เพราะยอดขายเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ พุ่งขึ้นเยอะมากนะครับเหมือนทาง พี ที จี ที่คาดว่าไตรมาสสองจะเป็น ยอดขายจะทำ new high ใหม่นะครับแต่ว่ายอดขายของทาง โอ อาร์ เนี่ยก็อาจจะทรงๆอยู่มาสัก เจ็ดพัน ล้านลิตรนะครับไม่ได้ต่างกันมากกำไรในเลเวลมาก็ สามพัน ล้านเนี่ย ก็น่าจะยังคงทำได้อยู่นะครับซึ่งก็จะเป็นภาพของกำไรที่ใกล้เคียงกับในช่วงของไตรมาสหนึ่ง อย่างที่บอกว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ยนะครับสองบริษัทเนี้ย เป็นหุ้น turnaround ทั้งคู่แล้วมันให้เป็นเรื่องบังเอิญนะอีกเรื่องนึงก็คือปีนี้เป็นปีที่ผมทำกำไรของทั้งสองบริษัทเนี่ยเติบโตในอัตราที่เท่ากันเลย
ครับ อืม
นะครับก็คือ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับอันนี้ด้วยความบังเอิญนะอันนี้ด้วยความบังเอิญนะครับก็ก็ถือว่าอย่างที่บอกก็คือเป็นการย้ำภาพนะครับว่า พี ที จี กับ โอ อาร์ เนี่ยก็ถือว่าเป็นหุ้น turnaround ทั้งคู่ครับ
ครับเพียงแต่อาจารย์เอกบอกว่าถ้า ให้เลือกตัวเดียวอ่ะก็ยังคงเลือก พี ที จี นะแต่ก็ยังชอบ โอ อาร์ เหมือนกัน นะกลัวว่าถ้าเลือกสองตัวจะถูกแซวว่ารักพี่เสียดายน้อง ก็เลย
อ่าใช่
เลือกตัวเดียว
โหแล้วตามสไตล์ผมต้องผมต้องฟ้องผมต้องฟ้องนักนักนักลงทุนทุกท่านด้วยนะและแฟนรายการด้วยเพราะว่าผมก็โดยยุทธนาบีบมาทุกครั้งนะครับว่าถ้าเอามาสองตัวอย่างเงี้ยให้เลือกตัวเดียวอยู่ดี
นะครับ โอ้มีฟ้องมีฟ้อง นะครับ
<laughs> ขอขออภัยเลยครับ
โออาร์ ยู โอ บี เคเฮียน ประเทศไทย นะครับแนะนำซื้อ โอ อาร์ ใช่หรือไม่ถ้าใช่เป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับอาจารย์เอกครับ
ครับแนะนำซื้อนะครับให้ราคาเป้าหมายปลายปีนี้ไว้อยู่ที่ยี่สิบเก้าบาทครับ
แนะนำซื้อ OR เป้าพื้นฐานปลายปี ยี่สิบเก้า บาท หุ้นกลุ่มนี้ต้องระวังไหม เพราะว่าถูกคุณขอมาบ่อยเหลือเกิน <laughs> จารย์เอกว่าไงครับ โอ อาร์กับพีทีจี
ก็เพิ่งจะขอไปนะฮะก็ก็เพิ่งจะขอไปผมว่าระยะสั้นๆก็ไม่น่ามาขอแล้วนะ
เนี่ย
<laughs> ไม่คือต้องบอกก่อนว่าปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยก็ก็ต้องยอมรับนะว่าสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับคนเป็นคนบริหาร นโยบายระดับประเทศเนี่ยนะครับมีช่องทางไหนที่จะลดทอนความเดือดร้อนของประชาชนลงได้เนี่ยนะครับก็ต้องก็ต้องทำนะครับเพราะว่า
ครับ
จริงๆก็ไม่ใช่แค่บริษัท ในกลุ่มสถานีบริการน้ำมันนะถ้าวันนี้ อี แก เองเนี่ย list อยู่ก็โดนเหมือนกันนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เองเราก็ยังติดค้างค่าเชื้อเพลิงกับกับทาง
อืม
อี แก ก็เยอะเหมือนกัน อี แก นี่แทบจะขาดสภาพคล่องอยู่แล้วนะครับก็ต้องระวังก็ต้องระวังเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับจริงๆ
ครับ สำหรับท่านที่สนใจ Money Plus Online ศูนย์หนึ่งสี่ เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำนะครับ การรู้จักเชิงลึกสำหรับ แพทเทิร์น อย่าง Bullish Divergence Bullish Divergence หาหุ้นลุ้นกลับตัว จะกลับแค่สั้นๆนะเด้งสั้นหรือว่าจะเป็นการเปลี่ยนเทรนด์นะก็ว่ากันไป แต่ว่าสามารถที่จะทำกำไรได้ นี่คือหนึ่งในสี่ แพทเทิร์น ที่มีการเจาะลึกกันใน Money Plus Online ศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ สนใจก็เชิญได้เลยนะครับ สนใจก็ เชิญได้เลยครับ เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำนะครับ ชมย้อนหลังได้หนึ่งปี สนใจสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอหรือติดต่อโดยตรงที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ ส่วนท่านที่ถามนะครับหนังสือครับ นะก่อนจะมีล็อตใหม่นะครับต้องบอกว่าล็อตนี้ก็ยังคง น่าสนใจนะครับนะสำหรับ นะโปรสิบหกนะครับขออนุญาตแนะนำโปรเดียวครับถ้าท่านยังไม่มีทั้งสามเล่มก็แนะนำโปรเดียวครับเพราะว่าราคาได้ส่วนลดส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกอีกสามชิ้นจากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วยเจาะลึกเข้าใจง่ายจัดเต็มสายเทคนิค Candlestick Charting เล่มซ้ายเล่มกลาง Chart Pattern และเล่มขวา Elliott Wave Trading นะครับ นะสนใจเชิญนะครับสั่งซื้อหนังสือดีจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ผ่านทาง Money Plus Special ของเราได้นะสแกน คิว อาร์ Code เมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ติดต่อโดยตรงกับทางแอดมินได้เลยนะครับ